สวัสดีครับ วันนี้ก็ฟาร์มตั้งแต่เลเวลเก้าร้อยไปถึงหนึ่งพันที่จริงก็เก้าร้อยหนึ่งไปถึงหนึ่งพันนั่นแหละ เอามอนตัวแรกนี่แหละ มอนตัวแรก เฮ้ยแป๊บนึง ต้องไปตีโรงงานก่อน เผื่อ drop ผลดีๆ ไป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  มามามา ตีโรงงานไปด้วยในตัวเลยแล้วกัน เร็วๆดีโรงงานเร็วรีบๆเปิด มีคนหนึ่งเขาใช้บั๊กอันนี้เข้าไป โอ๊ยผมเข้าไม่ได้ มันมาแล้วมันมาแล้ว ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้ผลผลตกหรือผมไม่ได้เนี่ย น่าจะไม่ได้แน่เลย มันต้อง มีใครบอกผมได้ไหมเนี่ยว่ามันต้องใช้ mastery เท่าไหร่ ถึงจะได้เท่าไหร่ได้ไป อันนี้จะเออไม่ใช่ขอดูหน่อย มันจะต้องทำ damage เท่าไหร่มันถึง มันถึงจะแบบ มันถึงจะแบบผล หรือบางหรือ ก็สั่งแบบนะ ผมไป เดี๋ยวส่วนผลเอาเลขเอาใช้หน่อยดีกว่า ผล ขอผลดีๆเถิดว่าผลอะไรอู้มันตกเฮ้ยผล control ดีอยู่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  ผล control ดีอยู่จัดเก็บเลย เอาไว้เอาลองไปแลกผล เดี๋ยว ขอลองแลกผลนะครับผล control แต่มันก็ไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้น เดี๋ยวลองเอาผล control ไปแลกกับเขานะ มาแลกหน่อยครับลองแลกเผื่อเขาแลกกับเรา แลกไหมแลกไหมมีผลดีแลกไหม ผลกาวิตี้เหรอ ผลกาวิตี้กับผลสั่นเหรอ อืมไม่เอาไม่เอาดีกว่าผมยกเลิกยกเลิก confirm ไม่เอาไม่เอา ผลอ้าวเขา ผมมียังผมไม่มีอ่ะผมให้คนอื่นก็แล้วกัน เผื่อใครมาสุ่มที่จริงก็เป็นผลโสกังอ่ะ แต่ก็ทำบุญแล้วกัน <laughs> ไปนอกเรื่องกันมาไกลละ นอกเรื่องกันมาไกลแล้วนะครับทุกคนวันนี้ เฮ้ยตกใจหมดเลยเสียงเมื่อกี้ นอกเรื่องกันมาไกลแล้วต้องฟาร์มเรื่อยๆตั้งแต่เรื่อง เก้าร้อยหนึ่งก็ถึงหนึ่งพัน ไม่รู้ว่าวันนี้จะจบไหม ไม่ใช่ดิ แบตก็เหลือสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วด้วยอ่ะ เวลาก็จำกัดสิบห้านาทีอ่ะ
เนี่ยดาวไอ้แหลมไป
เดี๋ยวอาจต้องแบ่งเป็นสอง part นะครับ ส่วนคนที่จะขอรหัสผม เดี๋ยวผมยังไม่เคยปั้น ผมยังไม่ปั้นรหัสเลย เดี๋ยวผมปั้นรหัสให้หรือไม่ผมก็ถ้าเกิดผมเบื่อแล้วถ้าเกิดผมฟาร์มเลเวลตันจริงๆอะนะ ถ้าเกิดฟาร์มถ้าเกิดผมไม่เบื่อไปก่อนผมก็ฟาร์มถึงเลเวลตัน ผมก็จะแจกนะ แจกแน่นอน เอ้ยหมด เอา quest แรกเพราะ quest แรกมันมันมันไม่มีฮาคิ quest สองมันมันมีฮาคิผมขี้เกียจ damage แรงด้วย แบบนี้คือก็ตีแบบนี้ก็ง่ายเลยค่ะ มันก็มุ่งหมายอะไรเนี่ย คนใช้ขนพระ ผมอาจจะตายเลยคนใช้ขนพระเมื่อกี้ เสียงดังไปป่ะเนี่ยครับ เดี๋ยวว่าเสียงจะดังไปเลย เดี๋ยวว่าเสียงดังไปนะ ใครจะขอรหัสผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ถ้าเกิดผมฟาร์มเลเวลตันแล้วผมเบื่อถ้าเกิดเลเวลตันเนี่ยเอ้าพูดไปแล้วแหละ แต่ก็ขอให้เลเวลตันผมก็จะไม่แจกนะ ก็อยากจะแจกเหมือนกัน แล้วสุดท้ายก็จะเละ ผมยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เสียงบางทีก็อาจจะดังไปผมไม่ได้ผมไม่ได้ใช้ไมค์ เลเวลเก้าร้อยสองแล้วน่าจะเลเวลประมาณเก้าร้อยอยู่ประมาณครั้งเดียว ไม่รู้ว่าตีวันไหนผลโมจิถือว่ากากมากเลยนะไม่ตื่นมันกากกันจัดเลย ก็ขอให้ ตีบอสสำเร็จก็แล้วกัน บางทีต้องอ่านเลือดอัพเลือดไว้เอาเยอะๆเนี่ย ไม่น่าผลผลนี้เลยอ่ะ ผลพระดีกว่าตั้งเยอะ ผลเสือก็ดีกว่า จริงๆเลยอ่ะ ใช้โปรแต่ก็ทำไม่เป็นอีก บอกใช้ก็แล้วก็จะทำมาตั้ง ฉันรู้ว่าจะได้ แต่มาเจอไปเอง ที่ทำเป็นสอง เวลาเหลือประมาณ เอาเก้านาทีแล้ว เก้านาทีคลิป เพิ่มสองตัวเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลาอยู่ ต้องขอโทษสำหรับบางจังหวะที่ผมเงียบครับคือไม่รู้เหมือนกัน คือไม่รู้จะพูดอะไร เลเวลเก้าร้อยสี่แล้ว ไม่รู้จักไม่รู้จะตีบอสไหว ไม่รู้สิหา เขาพิมพ์กันอะเซิร์ฟไทยอะนะพี่รู้เหมือนกันเฮ้ยคนที่ว่ะ แต่ผม เขาสู้กันเหรอกันขอใช้คำพูดตีกัน ศัตรูไง วันนี้น่าจะได้ประมาณ อยากจะทำทีเดียวให้เลเวลมันอัพสองแบบนี้ แต่ก็แบบอืม ทำช้าอยู่ เลเวลน่าจะขึ้นมาเก้าร้อยห้าแล้วถ้าเกิดทำได้แค่นี้ แจกจะแจกดีอะจะแจกดี แจกแบบไม่แจก แบบ ไปทำงานก็อยากเล่นอยากจะเล่นไม่อยากฟาร์มใหม่ แต่ว่า จะแจกตอนนี้ดีนะ คิดไม่ถูกเลย คิดไม่ถูกเลย มัน จะพยายามไม่เงียบนะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะ แต่ก็ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหม อืม โอ้ยอย่ามาเรียกมอนฟาร์มนี้ สวยมันไม่ได้มอนเราอะไอไก่ไม่จริงมันก็ไม่ไก่มันเทพไปซ้ำ เอาไปไปไปดูก่อนว่าเขาตามเรามา เขาตามเรามาเราทำไง อยู่นะอยู่นะอยู่นะมามา โอเคอย่างนี้ก็ให้คนเรียนฟาร์มแต่เขาไม่เรียกมันเดินตามหนู อืมเสียชื่อ เฮ้ยไม่ต้องตีดิพยายามไม่ต้องตี โอ๊ย ไม่มี อ๋อ พี่เล่น Discord ไหมแป๊บนึงนะ ไม่เล่นมั้งครับไม่เล่นตอบเลยแต่ว่าเผื่อน้องไม่เห็นพี่ไม่เล่น Discord นะพี่ พี่ใส่รหัสไม่ถูก ไม่ต้องพี่ไม่เล่น Discord นะพี่ใส่รหัสไม่ถูก ไม่ใส่ถูกเมื่อไหร่แล้วค่อยเล่น ที่จริงมันมันไม่ได้เล่นเรียกว่า Discord Discord เฉยๆสิน้อง ว่าแต่น้องอยู่ปอไหนเนี่ยน้องหรือว่าพี่นะที่ไม่อ่านทาง skin ที่ skin X เหมือนของผลเนี่ย เหมือนผลได้เลยเหมือนผลได้อะผลได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายอุ้ยตายด้วย ฝากไปเก็บเป็นมัดที่ ไม่ค่า ใช่มีขวดนิ่ง ฟาร์มกันง่ายๆสบายสบายอาจต้องแบ่งเป็นสอง part เพราะว่าเวลาใกล้หมดแล้วไม่อาจจะแบ่งอาจจะหลายแบ่งเป็นหลาย part ก็ได้ อืมอืม จบแค่ไว้ที่ประมาณสิบนาทีดี เดี๋ยวฟาร์มต่อสักนิดแล้วกันนะ เดี๋ยวจบเอาสักประมาณกี่นาทีก็ไม่รู้ โอ้ย เข้าแล้วเหรอปิดคลิปตอนนี้เลยดีไหม มาได้เวลาปิดคลิปแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับแต่ที่ทุกคน อ่ะต้องขอบคุณมากนะครับที่ อ่ะ อ่ะช่างมันได้ขอบคุณมากที่มาดูก็แล้วกัน นะครับไปแล้วเดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์นะครับ